สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันจันทร์มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันไม่มากนักนะครับเลือกมาฝากแฟนๆกันสามคู่เช่นเคยนะครับคู่แรกเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับเป็นเกมระหว่างเอสปันยอนเจอกับมายอร์กานะครับเจอกันวันนี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับเป็นบอลที่ออกได้ทุกหน้านะครับมายอร์กาเองอาจจะฟอร์มในช่วงออกสตาร์ทไม่ดีนักนะครับแต่เชื่อว่าเกมนี้มีลุ้นเก็บหนึ่งแต้มติดมือกลับมานะครับเพราะวันนี้เชียร์มายอร์กานะครับมาถึงคู่ที่สองนะครับเป็นฟุตบอลกันโชเซไอตาลีนะครับเป็นเกมระหว่างเวโรนาเจอเครโมเนเซ่นะครับเครโมเนเซ่นั้นถือว่าออกสตาร์ทดีเลยนะครับเก็บมาหกแต้มเต็มจากสองนัดนะครับคู่นี้เชียร์ทีมเยือนนะครับผมเชื่อว่าเครโมเนเซ่ไม่แพ้นะครับมาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลกันโชเซไอคู่หนึ่งนะครับระหว่างโคโมเจอกับเจนัวนะครับคู่นี้น่าเชียร์โคโมมากกว่านะครับทีมเวิร์กโดยรวมดีกว่าเพราะวันนี้เจอกับเจนัวดูแล้วไม่ใช่งานที่ยากมากนักเชื่อว่าโคโมน่าจะบดเก็บชัยชนะได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลเจอกับผมนายซัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ